ในเมื่อสถาบันพระมหากษัตริย์เนี่ยเป็นองค์กรหนึ่งตามรัฐธรรมนูญก็ควรจะเป็นสถาบันที่เราสามารถพูดถึงได้อย่างเป็นเรื่องปกติถ้าไม่มีใครกล้าแตะต้องเลยหรือไม่มีใครพูดถึงเลยเนี่ยมันจะมีความน่ากังวลมากว่างบประมาณเหล่านี้ไม่ถูกใช้ไปอย่างมีประสิทธิภาพสิ่งที่เรากำลังทำเราอยากจะทำให้บริบทของการพูดถึงเรื่องนี้เนี่ยมันเป็นเรื่องปกติในสังคมไทย
ดิฉันพบว่าในปี หกห้า นี้ส่วนราชการในพระองค์ได้รับงบประมาณเพิ่มขึ้นจากเมื่อปี หกหนึ่ง ถึง สี่พันห้าร้อยหกสิบห้า ล้านบาท ดิฉันจึงขอให้สภาเสนอให้มีการทบทวนวิธีการจัดสรรงบประมาณแก่สถาบันพระมหากษัตริย์เพื่อให้เหมาะสมกับพระราชสถานะตามสมควร
ในบทบาทแล้วก็ในสถานะเนี่ยอยู่เหนือการเมืองแต่ต้องสามารถตรวจสอบได้นะคะแล้วก็งบประมาณที่เกี่ยวข้องกับสถาบันสามารถที่จะทำให้มันโปร่งใสได้ ทำไมเราจะพูดถึงงบประมาณส่วนนี้ไม่ได้ล่ะในเมื่องบประมาณส่วนนี้มันเป็นเงินที่มันมาจากภาษีพี่น้องประชาชนและมันกำลังจะถูกใช้ไปกับหน่วยงานรับงบต่างๆมันเป็นเรื่องที่เราควรจะต้องพูดถึงได้ถ้าไม่มีใครกล้าแตะต้องเลยหรือไม่มีใครพูดถึงเลยเนี่ยมันจะมีความน่ากังวลมากว่างบประมาณเหล่านี้ไม่ถูกใช้ไปอย่างมีประสิทธิภาพและมันไปสร้างความรู้สึกแบบทำให้เกิดการติฉินนินทาในหมู่พี่น้องประชาชนด้วยแล้วมันจะไม่เป็นผลดีกับสถาบันพระมหากษัตริย์เองแต่การพูดถึงด้วยความปรารถนาดีการพูดถึงอย่างมีวุฒิภาวะต้องบอกว่ามันสามารถปกป้องสถาบันได้นะการพูดแบบนี้เนี่ยคือการปกป้องแล้วคือหมายถึงว่าคนที่เป็นฝ่ายอนุรักษ์นิยมเขาก็ยอมรับว่าสิ่งที่เราพูดในวันนั้นน่ะคือการเป็นการปกป้องสถาบันแล้วก็ทำให้สถาบันเองเนี่ยในบทบาทแล้วก็ในสถานะเนี่ยอยู่เหนือการเมืองแต่ต้องสามารถตรวจสอบได้นะคะแล้วก็งบประมาณที่เกี่ยวข้องกับสถาบันสามารถที่จะทำให้มันโปร่งใสได้สิ่งที่เรากำลังทำเราอยากจะทำให้บริบทของการพูดถึงเรื่องนี้เนี่ยมันเป็นเรื่องปกติในสังคมไทยทุกสถาบันทุกองค์กรในเมื่อสถาบันพระมหากษัตริย์เนี่ยเป็นองค์กรหนึ่งตามรัฐธรรมนูญก็ควรจะเป็นสถาบันที่เราสามารถพูดถึงได้อย่างเป็นเรื่องปกติ
เงินงบประมาณจำนวน แปดพันเจ็ดร้อยหกสิบเอ็ด ล้านบาทที่ส่วนราชการในพระองค์ได้รับในปี หกสิบห้า นั้นมากกว่างบประมาณของบางกระทรวงถึง เจ็ด กระทรวงเลยค่ะส่วนราชการในพระองค์ก็ไม่ได้ส่งผู้แทนมาชี้แจงงบประมาณค่ะเอกสารที่ชี้แจงที่เคยขอไปเมื่อปีก่อนก็ไม่มีการนำส่งสภานะคะปีนี้ก็มีเอกสารงบประมาณแค่เจ็ดหน้าที่แทบจะไม่ได้บอกอะไรให้เรารับรู้เลยค่ะลักษณะเช่นนี้ไม่ใช่เรื่องปกตินะคะท่านประธานปัญหานี้ทำให้สภาไม่สามารถพิจารณาหรือตรวจสอบงบส่วนราชการในพระองค์ได้อย่างปกติเหมือนส่วนราชการอื่นๆดิฉันจึงขอให้สภาเสนอให้มีการทบทวนวิธีการจัดสรรงบประมาณแก่สถาบันพระมหากษัตริย์เพื่อให้เหมาะสมกับพระราชสถานะตามสมควรความจงรักภักดีนะคะแล้วก็การจะพิทักษ์รักษาสถาบันเนี่ยเราไม่อาจวัดกันด้วยที่จำนวนงบประมาณไม่อาจวัดกันด้วยจำนวนข้าราชบริพารไม่อาจจะไปวัดกันด้วยพระบรมฉายาลักษณ์หรือซุ้มเฉลิมพระเกียรติหรือจำนวนเครื่องบินพระที่นั่งแต่ว่า มันอยู่ที่ความยินยอมพร้อมใจแล้วก็ความรักความศรัทธาค่ะที่ประชาชนมอบให้แก่สถาบันที่จะสามารถดำรงอยู่ในจิตใจของพวกเขาได้อย่างแท้จริงไม่ว่าจะในยามสุขหรือยามทุกข์เฉกเช่นในปัจจุบันนี้ค่ะท่านประธานคะขอบพระคุณค่ะ
การพูดถึงเรื่องนี้มันไม่ใช่เรื่องที่ห้ามพูดถึงมันไม่ใช่เรื่องที่ต้องค่อยๆทำได้ไหมหรือยังไม่ต้องพูดถึงได้ไหมเอาให้สำเร็จไปทีละขั้นหรืออะไรอย่างเงี้ยแต่มันสามารถทำไปพร้อมๆกันได้นะคะพูดไปพร้อมๆกันได้กับเรื่องอื่นๆแล้วมันก็เกี่ยวข้องกับปากท้องของพี่น้องประชาชนไม่ได้แตกต่างกันเรื่องการใช้งบประมาณเนี่ยหรือว่าเรื่องของการที่เหมือนน้องๆกำลังพูดถึงกันอยู่เรื่องของการปฏิรูปสถาบันใช่ไหมคะหรือเยาวชนคนรุ่นใหม่กำลังพูดถึงเรื่องนี้เรื่องนี้เนี่ยมันไม่ใช่เรื่องที่เกิดขึ้นแค่ในประเทศไทยเท่านั้นเรื่องการเปลี่ยนแปลงเหล่านี้เนี่ยมันเป็นปรากฏการณ์ทางเจเนอเรชันแห่งยุคสมัยไปซะแล้วคือในประเทศไทยเองทำไมเราไม่ทำให้เรื่องนี้มันเป็นเรื่องปกติคือไม่ใช่เรื่องที่มันแตะต้องไม่ได้หรือไม่ใช่ไม่ควรที่จะมีองค์กรใดองค์กรหนึ่งเนี่ยนะคะที่ไม่สามารถที่จะพูดถึงได้เลย เราเนี่ยสนใจการเมืองมาตั้งแต่เด็กแล้วก็ตั้งแต่เรียนจบมัธยมปลายเนี่ยเราก็มีความแบบใส่ใจกับการศึกษาแล้วก็มองบริบทของการเมืองไทยเลือกตั้งครั้งแรกในชีวิตก็คือประมาณปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ ซึ่งพอเราเลือกตั้งครั้งแรกเนี่ยเราก็มีความรู้สึกว่าเรามีความตื่นตัวทางการเมืองก่อนที่จะเข้ามาสู่การเมืองเนี่ยนะคะเคยคุยกับแม่เหมือนกันว่าคือเราเห็นการเมืองไทยใช่ไหมตั้งแต่อดีตที่ผ่านมาจนมาถึงปัจจุบันเนี่ยเราเห็นแล้วว่าคนที่เข้ามาสู่การเมืองเนี่ยไม่ว่าเราจะแบบว่าสามารถที่จะทำการเมืองในแบบที่ดีมากขนาดไหนเนี่ยแต่ว่ากระบวนการทางการเมืองเนี่ยมันไม่ได้แบบสะอาดหรือขาวบริสุทธิ์อะไรแบบนี้ค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่เราเข้ามาสู่บทบาททางการเมืองแล้วเนี่ยโอกาสที่เราจะต้องแบบถูกป้ายสีหรือถูกทำให้เป็นคนที่ดูไม่ดีในสายตาคนอื่นอะไรแบบนี้มันอาจจะเกิดขึ้นได้นะเราต้องเตรียมใจรับเรื่องนี้ด้วยอะไรแบบนี้ความกังวลน่ะไปอยู่ที่เขาหมดส่วนเราเนี่ยไม่ได้กังวลเพราะเราเตรียมตัวมาแล้ว จริงๆมันก็การเมืองมันเป็นเรื่องสนุกสนานนะคะมันไม่ได้เป็นเรื่องเครียดอะไรเลยก่อนเข้ามาเรามีความรู้สึกอุยการเมืองไทยมันสกปรกมากเป็นสีเทาๆอ่ะหม่นๆอ่ะไม่น่าเข้ามาเลยอะไรแบบนี้แต่ว่าในแวบหนึ่งของความรู้สึกเราก็รู้สึกว่าแต่เนี่ยคือสิ่งที่เราอยากจะเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงให้มันดีขึ้นแล้วเรามองว่าถ้าเกิดเรามีโอกาสเราจะทำมันอะไรแบบนี้นะคะ เวลามองเห็นที่ดินสักหนึ่งแปลงเนี่ยก็จะเป็นคนชอบคิดจินตนาการไปว่าเฮ้ยที่ดินแปลงนี้ถ้ามันเปลี่ยนเป็นอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยแล้วทำให้มันมีมูลค่าเพิ่มมากขึ้นเนี่ยเราจะสามารถทำอะไรได้บ้างพอเราอยู่กับมันจนชินเนี่ยเรามีความรู้สึกว่าเอ้ยณวันหนึ่งเนี่ยเราก็อยากทำธุรกิจอะไรที่มันเป็นของตัวเองหลังจากนั้นก็ออกมาทำธุรกิจของตัวเองค่ะพอมาทำธุรกิจเนี่ยเรารู้เลยว่าการจะมาทำธุรกิจสักหนึ่งอย่างเนี่ยมันไม่ได้ง่ายในพื้นที่ของจังหวัดชลบุรีในภาคตะวันออกด้วยเพราะว่าเราต้องแข่งขันกับทุนใหญ่ด้วยทีนี้สิ่งหนึ่งที่มันเกิดขึ้นก็คือว่าทุนใหญ่ของประเทศไทยเราเนี่ยเวลาเรามองภาพนายทุนก่อนนะคะ นายทุนเนี่ยไม่ได้เล่นบทบาทแบบของการเป็นนักธุรกิจระดับโลก นั่นก็คือหมายถึงว่าไปแข่งขันกับคนในต่างประเทศหรืออะไรแบบนี้ แต่กลายเป็นว่านายทุนใหญ่ของเราเนี่ยแข่งขันกับ เอส เอ็ม อี แข่งขันกับนักลงทุนรายย่อยในประเทศไทยกันเองอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็นายทุนใหญ่ในประเทศหลายๆคนเนี่ยนะคะ มันมีวิธีการหรือมันมีกระบวนการในลักษณะว่าใช้อำนาจรัฐในการที่จะเข้ามาเพื่อแบ่งปันผลประโยชน์ การที่มีความใกล้ชิดกับอำนาจรัฐเนี่ยนะคะ สามารถที่จะเข้าไปแบ่งปันผลประโยชน์ หรือแม้แต่การเอื้อประโยชน์ให้กับนายทุน โดยที่ไม่ได้สนใจคนตัวเล็กตัวน้อยในพื้นที่ของจังหวัดชลบุรีเลย คือเวลาที่เราทำธุรกิจเนี่ยมันไม่ได้เป็นเรื่องต่อรองแบบผลประโยชน์แบบว่าผลประโยชน์ของพี่น้องประชาชนทั้งหมด แต่มันเป็นเรื่องของการต่อรองแบบผู้ได้กับผู้เสียนั่นก็คือว่าผู้ที่สนใจอยากจะซื้อบ้าน เป็นการต่อรองเรื่องราคาที่ดินหรืออะไรแบบนี้ ซึ่งมันเป็นเป็นผู้ได้ผู้เสียที่มีผลประโยชน์ทางธุรกิจที่มันค่อนข้างแบบเป็นเรื่องของธุรกิจหลักซะมากกว่า แต่เวลาที่เข้ามาสู่ในบทบาทการเมืองเนี่ยมันแตกต่างกัน เพราะว่ามันเป็นเรื่องของการต่อรองในเรื่องของผลประโยชน์ที่มันแบบในขั้วตรงข้ามเองหรือแม้แต่อย่างที่เคยเห็นของการที่เราออกมาพูดถึงเรื่องของการถูกซื้อตัวใช่ไหมคะ ในสภาเองเนี่ยก็มีการแบบซื้อตัวสสอะไรแบบนี้นะคะ แล้วก็การต่อรองแบบนี้เราเห็นว่ามันเป็นเรื่องที่เอาจริงๆแล้วนะเรามองว่ามันเป็นเรื่องที่มันไม่ถูกต้อง แล้วเราไม่อยากเห็นในการเมืองไทยด้วยนะคะ แล้วเราก็มองว่าคืออันเนี้ยผู้ที่เสียประโยชน์มันคือคนหมู่มากด้วย มันไม่ใช่แค่ผู้ได้กับผู้เสีย การเมืองเนี่ยมันเริ่มต้นมาตั้งแต่แบบเราตื่นมานะคะ จนเราหลับไปนะคะแล้วมันผูกพันกับเราทั้งวันนะคะเราก็ผูกพันกับเราทั้งชีวิตอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นพูดถึงการทำธุรกิจเนี่ยก็มีความเกี่ยวข้องกับการเมือง